ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ พุทธวจนะ คาถาธรรมบทจากพระไตรปิฎก เรื่องพระเทวทัตไม่คู่ควรแก่ผ้ากาสาวภัส อนิกะสาโวกาสาวัง โยวัฏถังปริทเหสติ อเปโตธรรมสัจเจนะ นะโสกาสาวมรหติ ผู้ใดยังมีกิเลสย้อมใจอยู่ปราศจากธรรมะ คือการฝึกอินทรีย์และสัจจะวจีสัจจะฝ่ายปรมัตถสัจจะคือสัมมาวาจาได้แก่เว้นวจีทุจริตสี่อันอยู่ในองค์แห่งศีล จะนุ่งห่มผ้ากาสาวภัสผู้นั้นย่อมไม่คู่ควร โยจะวันตกะสาวัสสะสีเลสุสุสมาหิโต อุเปโต ธรรมสัจเจนะสเวกาสาวมรหติ ส่วนผู้ใดคลายกิเลสอันเป็นดุจน้ำย้อมได้แล้ว ตั้งมั่นดีในศีลทั้งหลาย เป็นผู้เข้าถึงธรรมะและสัจจะแล้ว ผู้นั้นแลย่อมควรนุ่งห่มผ้ากาสาวภัส ที่มาของคาถาธรรมบทเรื่องพระเทวทัต พระเทวทัตทำตัวใกล้ชิดประชาชน จึงได้ผ้ามูลค่า 100,000 ท่ามกลางข้อครหาว่าไม่คู่ควร พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะนำภิกษุผู้เป็นศิษย์ประมาณ 1,000 คน ทั้งสองมีภิกษุเป็นบริวารรูปละ 500 คน เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในพระเชตวัน กราบทูลลาจาริกไปกรุงราชคฤห์ถึงแล้วชาวกรุงได้ร่วมกันถวายภัตแก่ภิกษุผู้มาเยือนคือถวายอาคันตุกะทานต้อนรับ ต่อมาวันหนึ่งพระสารีบุตรฉันภัตแล้วกล่าวอนุโมทนาว่า 1. ผู้ถวายทานให้ทานคนเดียว ไม่ชักชวนผู้อื่นร่วมด้วย เขาย่อมถึงพร้อมด้วยโภคะ ในที่ที่ตนเกิดแล้ว แต่ย่อมไม่ถึงพร้อมด้วยบริวารมิตรสหาย ในที่ที่ตนเกิดแล้ว 2. ผู้ไม่ถวายทานแต่ชักชวนให้ผู้อื่นถวาย เขาย่อมถึงพร้อมด้วยบริวาร แต่ไม่ถึงพร้อมด้วยโภคะในที่ที่ตนเกิดแล้ว 3. ผู้ไม่ถวายทานและไม่ชักชวนให้คนอื่นถวาย เขาย่อมไม่ได้อาหาร แม้แต่ปลายข้าว เศษข้าวที่เกิดจากการสีข้าว ที่จะช่วยให้อิ่ม เป็นคนอนาถาขัดสน 4. ผู้ถวายทานเองด้วย ชักชวนให้ผู้อื่นถวายทานด้วย เขาย่อมถึงพร้อมด้วยโภคะและบริวาร ในที่ที่ตนเกิดแล้ว นับร้อยอัตภาพบ้าง แสนอัตภาพบ้าง บัณฑิตคนหนึ่งฟังแล้วคิดว่าเราจะทำกรรมที่นำสมบัติทั้งสองนั้นมา จึงนิมนต์พระสารีบุตรและภิกษุ 1,000 รูปเหล่านั้นให้รับภิกษาของตนในวันพรุ่งนี้ จากนั้นเขาประกาศเชิญชวนประชาชนให้เตรียมถวายภิกษาตามกำลังของตน โดยจะจัดโรงครัวเตรียมอาหารร่วมกัน ปรากฏว่ามีคนแสดงความจำนงถวาย10รูปบ้าง 100 รูปบ้าง ต่างนำวัตถุสำหรับทำอาหารมาทำร่วมกัน กลุ่มพี่คนหนึ่งนำผ้ากาสาวะ ผ้าเนื้อดีสามารถย้อมเป็นสีอะไรก็ได้ เป็นผ้าจากแคว้นคันธาระมีมูลค่าถึง 100,000 มาให้แล้วสั่งว่าถ้าการจัดเตรียมทานยังไม่พอ ก็ให้ขายผ้านี้นำเงินมาจัดซื้อสิ่งของ ถ้าพอแล้วพวกท่านจะถวายผ้าพื้นนี้แก่ภิกษุรูปใดก็ได้ บัณฑิตนั้นปรึกษากับประชาชนที่มาร่วมจัดทำทานว่า ควรจะถวายผ้าผืนนี้แก่ภิกษุรูปใด ปรากฏว่ามีคนที่อยากให้ถวายแก่พระเทวทัตมากกว่าฝ่ายที่เสนอให้ถวายพระสารีบุตร พวกเขาให้เหตุผลว่าพระเทวทัตมักเข้าร่วมงานมงคลและอวมงคลของพวกเราเป็นประจำ เป็นเหมือนหม้อน้ำให้ความชื่นใจ ส่วนท่านอื่นๆมักมาในเวลาข้าวกล้าแก่แล้ว มารับข้าวแล้วก็ไปไม่ผูกพัน หลังถวายภัตแล้ว พวกเขาได้ถวายผ้าผืนนั้นแก่พระเทวทัต พระเทวทัตได้นำไปตัดเย็บและย้อม แล้วนุ่งและห่ม เท่ากับ2ผืน ผ้ากาสาวะจากกันธาระเป็นเพียงผ้าเนื้อดีมีราคา ยังไม่ได้ย้อม ความหมายของกาสาวะจึงหมายถึงผ้าก็ได้ ผ้าย้อมน้ำฝาดแล้วก็ได้ ประชาชนจำนวนมากพูดกันว่าผ้าคู่ควรแก่พระสารีบุตรมากกว่า ภิกษุรูปหนึ่งมาจากกรุงราชคฤห์กราบทูลเรื่องดังกล่าวให้ทรงทราบ พระศาสดาตรัสว่าในอดีตสมัยพระเทวทัตเป็นพรานล่างาช้าง ก็เคยนำผ้ากาสาวะที่ไม่สมควรแก่ตนมาคลุมโปงนั่งอยู่ ช้างเข้าใจว่านี่คือพระปัจเจกพระพุทธเจ้า จึงกล้าเข้าใกล้ และถูกฆ่าตายจำนวนมาก ต่อมาพรานถูกช้างโพธิสัตว์จับรัดและฟาดร่างลงกับพื้น เขารีบนำจีวรผ้ากาสาวะออกมาให้ช้างเห็น ช้างจึงข่มความโกรธได้ เพราะเคารพว่าเป็นผ้าที่พระพุทธเจ้าเป็นต้นใช้สอย จึงปล่อยและสั่งสอนว่าเจ้าไม่ควรใช้ผ้านี้ ผ้าสมควรแก่ท่านผู้ปราศจากราคะทั้งหลายแล้ว และสั่งสอนให้ยิ่งขึ้นด้วยภาษิตนี้ อนิกะสาโวกาสาวัง โยวัฏถัง ปริทเหสติ อเปโตธรรมสัจเจนะ นโสกาสาวมรหติ ผู้ใดยังมีกิเลสย้อมใจอยู่ปราศจากธรรมะ คือการฝึกอินทรีย์และสัจจะวจีสัจจะฝ่ายปรมัตถสัจจะคือสัมมาวาจาได้แก่เว้นวจีทุจริตสี่อันอยู่ในองค์แห่งศีล จะนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสผู้นั้นย่อมไม่คู่ควร โยจะวันตกะสาวัสสะสีเลสุสุสมาหิโตอุเปโต ธรรมสัจเจนะสเวกาสาวมรหติ ส่วนผู้ใดคลายกิเลสอันเป็นดุจน้ำย้อมได้แล้ว ตั้งมั่นดีในศีลทั้งหลาย เป็นผู้เข้าถึงธรรมะและสัจจะแล้ว ผู้นั้นแลย่อมควรนุ่งห่มผ้ากาสาวพัส อธิบายพุทธภาษิตธรรมะคือการฝึกอินทรีย์สัจจะได้แก่วจีสัจจะอันเป็นฝ่ายปรมัตถสัจจะ จริงโดยปรมัตถ์คือสัมมาวาจาซึ่งเป็นศีลในองค์มรรคแปด ประหารวจีทุจริต คลายแล้ว ด้วยมรรคสี่ศีลได้แก่ปาริสุทธิศีลสี่จบเทศนาภิกษุรูปนั้นบรรลุเป็นพระโสดาบัน คติธรรมความรู้ พระเทวทัตและพระสารีบุตรต่างก็นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสแต่พระเทวทัตประพฤติถูกใจปุถุชนมากกว่า พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าผู้ใดหมดกิเลสและมีศีลดี ผู้นั้นก็คู่ควรกับผ้ากาสาวพัส